สวัสดีครับเพื่อนๆมาอัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกันต่อนะครับแมนยูไนเต็ดต้องการให้เทนฮากดึงตัวกองหน้าสโมสรเบนฟิก้ามาใช้งานในช่วงเดือนมกราคมนี้โดยตอนนี้เอริกเทนฮากยังไม่พอใจนักเตะในบางตำแหน่งไม่ว่าจะเป็นแบ็คขวาหรือหน้าเป้าโดยสโมสรแมนยูไนเต็ดในช่วงเดือนมกราคมนี้จะหานักเตะเพิ่มอีกสองตำแหน่งด้วยกันเดลิเมลครับได้ออกมาระบุว่าบอร์ดบริหารของแมนยูไนเต็ดอนุญาตให้เทนฮากนั้นเสริมทีมได้แมนยูไนเต็ดต้องการตัวของกอนซาโล รามอสกองหน้าสโมสรเบนฟิก้าโดยราคาค่าตัวอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์แมนยูไนเต็ดครับได้มีการพูดคุยกับเอเย่นต์ส่วนตัวของเขาแล้วโดยกอนซาโล รามอสเป็นนักเตะที่สามารถทำผลงานได้ดีกับสโมสรเบนฟิก้าแม้ว่าพวกเขาเพิ่งจะขายกองหน้าตัวเก่งอย่างดาวินนูเยสให้กับลิเวอร์พูลไปโดยกอนซาโล รามอสทำไปแล้ว แปด ประตูและอีก ห้า แอสซิสต์จากการลงสนามเพียง ห้า นัดในทุกรายการ โดยกอนซาโล รามอสมีสัญญากับเบนฟิก้าจนถึงปี สองพันยี่สิบหก เลยทีเดียว โดยราคาค่าตัวเขาจะอยู่ประมาณ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์เท่านั้น ตอนนี้เขามีอายุเพิ่งจะ ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้น ยังไม่ได้พิสูจน์ตัวเองมากมาย งานนี้ก็ต้องติดตามต่อไปนะครับ อย่าลืมนะฮะ กดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ด้วย